อะไรนี่
เยอะหน้าเหลี่ยมนะมึงอะ
เอ๊ะ
เยอะ
เอาเดี๋ยวกูกดเข้าอะไรอะเมื่อกี้
เปลี่ยนสีไหมลูก สีอะไร
เอาสีแหงเอาสีแหงสีแดง
สีแดงสีแดงสีแดง เยอะเยอะกดครับ
เล่นไง
ไม่รู้เพิ่งซื้อมาเล่นเลย
มันกดตรงไหนเดิน
ลูกศรลูกศร
ทดสอบเสียง เฮ้ยเดี๋ยวมึงตีกูทำไมเนี่ย
กดตัวเอเพื่อตี
เอามึงทำอะไรเนี่ยฮะ
เดี๋ยว
คุยมึงตี
แชทกูเด้งแชทกูเด้งแป๊บนึง โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเฮ้ย
ตำรวจตำรวจตำรวจ โอ้ย
เอาเหรอ เอาเหรอไอ้เหี้ยมึงเอาเหรอเฮ้ย
เบอร์ ตัวมึงแหลก
เอาไว้ทำไมกูตายอ่ะ
ตัวมึงแหลกระเบิดกูมาพี่มา
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวมันอยู่เพื่อรับเดี๋ยวมึงเข้าไปก่อน
ไอ้เหี้ย
chapter 1 chapter 1นะ โอเคแล้วมาเล่น พักกูไปไหนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เล่น scene 1
เอาเหี้ยกูโยน เฮ้ยจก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  เฮ้ยมึงเข้าตรงนั้นใช่ไหมกูเข้าตรงนี้
ไม่ได้ อะไรของมึงเนี่ย เอา act 1 scene 2เดี๋ยว
แล้วกระโดดตรงไหนอ๋อกระโดดจะไปป่า อ๋อทำไมกูติดมา แม่งขวางทางกู
ออกมาบอกเว
เอา
เล่น act เล่น act เล่นมานี่เล่นนี่อย่าไปเล่นตรงนั้น เอาไป
เอาออกจากมันนะ
เฟีย ไอ้เหี้ย
อะไรนั่นมันว่าอะไรนะอ๋อจะเก็บเพชรครบมันจะให้ไปขี้
เออนั่นแหละมึงตามนั้นแหละมา
เฮ้ย มาว่ะมาว่ะ
เพชรว่ะ
ไอ้เหี้ยเหี้ย
มาว่ะ พี่ลงน้ำมันจะว่ายน้ำได้นะ
มาว่ะมาว่ะเหี้ยเหี้ยเป็นว่ะ เป็นว่ะเป็นว่ะ
มานี่ มึงกดเดี๋ยวมันอยู่ตรงนี้ไว้ตรงนี้ตรงเนี้ยขึ้นมาขึ้นมา
อ๋อเหี้ยใช่ไหม
เออขึ้นมาแล้วหันหน้าหันทางนี้ อ่ะมา
อ๋อ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออ
ไม่มา
มึงเหยียบหัวกู
ลงไปก่อนพุ่งก่อนเออ เข้ามา
นี่ นี่ กูก็นึกว่าเดอะแฟต ไอ้เชี่ยกดยำๆเลยพี่
เออมึงเหยียบไว้ เฮ้ยเกือบแล้วมึง เดี๋ยวพี่ตามหาไอ้นี่กันหนึ่งก่อน
เพชรอีกอันหนึ่งอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ลูกกลมๆอ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าจัด บักควย อย่ามึงเข้า
มันคืออะไรอ่ะ ออกเมื่อกี้มันเขียนว่าออกตัวอะไรใครบอกมึงเข้าเลย
เออกูรู้อยู่มึงอะเข้า
ไม่มึงเข้ามึงบ้าเลย
เห็นไหมไม่ครบเลย
เอาไหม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 
ซีนสองซีนสอง
รีกลับใหม่รีกลับใหม่
ไม่รีแล้วเล่นต่อ กูหัวสีไอ้หัวเหลี่ยมใช่ไหม มึงมานี่พี่ไอ้กูเหยียบหัวหน่อย นั่นขึ้นไปเอา โอเค มึงไป รอรับกู รับกูรับ รับกูดิ พี่เอาลูกตรงนี้ก่อนลูกอันเนี้ยลูกอันเนี้ยมานี่มานี่ เออไปเอาเพชรข้างล่าง มึงก็เดินลงอย่างนี้สิ
เอาเหรอเอามันเดินลงได้
เออ
ไม่บอกกู เหยียบหัวอะไร
เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนเนี่ยนี่ที่มันขึ้นอยู่ตรงนี้ กูจะเอา เออเข้าไปขึ้น ไม่ขึ้นไปเลย เอ้ยมันขึ้นยังไงวะ ขึ้นเปียวดิ
เอา
ฮะ
ดู
เออ
professional
ไม่ใช่แล้ว
เศร้าเหรียญซะอีดี
ไม่มันต้องมีคนอยู่ตรงนี้ดู
เฮ้ยนั่นไงเหยียบหัวไงต้องเหยียบ
มันเอายังไงวะ
หัวกันเหยียบหัวกัน
ใช่ไหม
ชัวร์
พี่อยู่บนนี้มันจะได้ไหมเนี่ย นั่นบนนี้มันขึ้นยังไงวะ ขึ้นยังไงวะพี่ มันมีประตูวาร์ปใช่ไหม นี่ไงตรงนี้
ต้องไปทำอะไร
ไม่ใช่นี่วะ อ่ะ
ตกเอาเดี๋ยว
มันขึ้นได้ตรงนี้
อ๋อ
ไอเราก็โง่เนาะแปลพี่ ไอลูกบอลนั่นแหละที่กูต้องการให้เอา กลับไป ไปต่อเว้ย
easy ว่ะ
ใช่ไหม easy อะแรกๆกันงี้แหละมึงอะ
เอา
เอามึงก็รอดิเออ จึ๊บจึ๊บจึ๊บเอาไม่มีอะไรนี่หว่า มึงรีบเหรอพี่ยังไม่ไปเลยเนี่ย ตึ๊ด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 
ไอ้บอกมึงไปต่ำก่อน
มันขึ้นไม่ได้
เอามันนี่เอามันนี่เอา
รอมันเกิดกัน
เว้ย โจ
เดี๋ยว
โจ
เล่นยังไงวะ
โจ โจ
พี่มาเอาดิ
เอิร์ดดูเอิร์ดดู เอิร์ด ยืนเฉยๆมึงไม่มีประโยชน์เลยเอิร์ดมึง
เออ โอ้ย
แค่เนี้ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย เนี่ยไป เดี๋ยวนะกูนั่งไม่ได้
นั่งไว้นั่งไว้ กูว่าแล้วสัตว์ได้ไม่ได้แดกกูหรอก มันไปตรงไหนต่อวะทางนู้นนี่วะ
ไม่ไหนต่อ
อ้าวไปไหนต่อวะ
หาทางออก
ข้างล่างนี่อุ้ยเหี้ยแล้วกูมาตรงนี้มันอยู่ข้างล่าง
เอามึงหาเรื่อง
มันไอ้ยามน้ำยาตีมึงเป้กูลืมบอก
เอามึงหาเรื่องกูเหรอ
ตบมันตบมัน
เอาไหมเอาไหม้เอ้ย
เอ ย เอาตีกันเองไอ้เหี้ย
ตายไอ้สัตว์
โอ้กูนอนแล้วไอ้สัส เก็บเพชร ไป
ว่าวันนี้ก็ไม่ผ่านเลย อะไรวะทำไมหมอมันไปอยู่งั้นแล้ว
เร็วอะไรมึงปิดอ่างทำไมเนี่ย
ตัว F แล้วตัว F มันคืออะไรตัว F
เอฟอะไร
เอาเวลาเราไม่ได้เวลาเราไม่ได้
ก็มึงดูมันเล่นกันดีสัตว์ เงยได้มึงอยู่หรอก
เอิร์
อะไร
ดทำไมทำกับ เอาทำไมลงมา
ไงล่ะ
เบ๊
ไงล่ะจึ๊บจึ๊บเดี๋ยวมึงเอาข้างล่างก่อนโอ๊ยมันเลียกูกูก็แม่มึง
เอาไงอ่ะสัตว์เอาไงอ่ะเหี้ย ไปได้ ลงได้
มีเจ็ตแพดนะพี่ เอา
มุน
ไปพี่ โอ้ย
ไปเลย
มา เนาะ
เฮ้ยจิมอน
ข้างล่างมีอะไร ข้างล่างไปไงวะอ๋อหรือมันต้องขึ้นไปข้างบน ไอ้ประตูบ้านพี่ไหนวะ กูขึ้นไม่ได้
เฮ้ยแม่งช้าวะ ไฟแม่งไอ้เหี้ยนี่ easy วะ
ใช่ไหม กูจะ
ปุ้ม
เฮ้ยอย่าเข้า ไม่เข้าเลยนะกูลงมาข้างล่าง
เฮ้ยมีเรือด้วยวะ
ก็ดันเรือก่อนดันเรือลงมาก่อน มึงอะขี่ไปรอรับกู มึงมารับกูสิ
แอ
กูไปแล้ว
น วุ้น
บุญพ่องนี่ กูเปิดแมปราคาเนี้ย
เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างหมดเลย
มึงมาเอานี่ดิ
มึงยังไม่ให้กูทำอะไรอยู่เลย
มึงมา
มันกำลังชิกกระเด้าเรืออยู่
ถ้ามึงโดดเข้านะพี่นะ กูจะด่าพ่อมึง
ภาษานินจาเนี่ยนะ
ไปดิก็โดดไปเอาดิ มารับกู
วายวายกูไปได้สัตว์
พี่มึงไม่ผ่านนะ เวลาจะไม่ได้อีสัตว์
โอ้ย
มารับกูดิ
โจส
โถ
โสโก
เอามึงก็มาใกล้กว่านี้ดิเดินออกมาอีก มึงรับไม่ดี ผู้ชนชีวิตแม่ง ตายกันเลย เนี่ยกูเกิดตรงนี้ไม่รับมึงด้วยกูไปแล้ว ไอ้เหี้ยไปตายกูเลย ไอ้สัส
เอา
วาย ถ้าได้เวลาที่หานะ เมื่อไหร่จะเล่นเอ็กเหมือนเขามั่ง
ไม่ได้ เฮ้ยประตูที่3แต่ไม่รู้ easy ว่ะทำไม easy หายอ่ะ ตีแม่งนี่สั่งมึงตีใครอ่ะสั่งฮะ
เข้าไปดิ
เอาเข้าไปทำอะไรอ่ะ
เข้าไปดูของ gift shop ไหม มาถึงแล้ว
เอาตัวกูหายไปไหนอ่ะ
ฮะเดี๋ยว you got the good
มึงคุยอะไรฮะ เย็ดเช่เอิร์ธมึงดูท่านี้เอิร์ธ
นะวู้
เย็ดเช่
วู้ ไปเดี๋ยว ดึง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 
เฮ้ยมีปืนให้กูเอาไหม
แล้วต้องไปข้างล่างไหมเนี่ยต้องขึ้นอย่างเงี้ยของมึง
เฮ้ยไก่อ่ะ เฮ้ยไก่กูเอาไก่เอาไก่
อะไรแลกไก่เหรอ กด W อ๋อกด
ไม่
W
กูเอาไก่
กด D เพื่อเปลี่ยน channel I want อะไรเล่นไงเนี่ย ออกไงอะ ออกไงอะ
เข้า
ออกเถอะออกไงอะ <laughs> เปลี่ยนหน้าไงพี่ ไอ้เหี้ยแม่งน่ารัก <laughs> อ๋อมันยื่นมันอ๋อมันพี่เปลี่ยนของ
เอานี่แหละ
ว่าแต่ ออกไงอะ พี่ ออกยังไงอะ
กูยังไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อกด control
มันพอแล้วมันไม่ออกอ่ะ
กด control ออกมา มึงหน้าไก่มาเลยสัตว์ ต่อยกูวัดปะล่ะ โอ้ยเหี้ย ไอ้ อุ้ยระเบิดตัวเอง โอ้ยโอ้ยโอ้ย มานี่กูไปแลกของ
อันนี้เหรอ
อันนี้เนี่ยหมุนสล็อตมั้ง
เอาเนี่ยมึงตายอ่ะ
เอ้ยหมุนได้ละอ่ะกูได้อะไรเนี่ยอ้าว อ๋อยูอาอ๋อ
เอามาหานั้นวิ่งหนี
ปลดล็อกตัวละคร ไปกด control ดิพี่ กด control กดค้าง control ค้าง
แล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้คือไม่รู้อ่ะเหมือนกันเหมือนกัน ปึ๊บพี่ได้เลยวี กูหยอดมั้ง
ตัวเหี้ยอะไร เอาเอ้ยมึงทำไงอ่ะ
กด control ค้าง <laughs> โอ้ย เดี๋ยวโมมันต้องใช้10 อันนี่เฮียอันนี้นะ10 อันเหมือนกันป้าแล้ว
มี7 อันนะมึงมีกี่อันนะ
7 อันเหมือนกันกูขึ้นมาทำเฮียเนี่ย เอามาเล่นต่อ
อ้าวมึงจุ่มเหรอมึงจุ่มเหรออย่า เอาเอิร์ธมันติ๊กถูกหมดแล้ว
เออว่ะ เออเข้ามาเล่นเถอะเล่นเล่นไปเลย
เสื้อกันไหน
เอามาอันเก่าไปเนี่ย
ก็บอกแล้วมันติ๊กถูกหมดแล้วมันเป็นโอ้ยมันอยู่มันจะเสียวเลย
เอาเหี้ย
อีขี้แบบไป เอา
ก็มันติ๊กถูกหมดแล้ว ตรงไหนเนี่ยเริ่มไปตรงไหน
นั่นไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้นทางนี้มาทางนี้
อันนี้เออนี่ไง มึงเป็นอะไรพี่
แม่งไม่ไปให้กู
X 2 C 1ไปครับ
เราต้องไปอย่างรวดเร็วครับ
ดูเร็วครับดูเร็วครับโอ้ยจังหวะนี้ครับยังไงครับโอ้ย
เยี่ยมกูทำไมเอ๊ะ
อ้าวกูโดนไอ้ต้นตีนนี่พี่ฆ่ามัน เออ ให้มันเป็นอย่างไงนะพี่ ไปอย่างรวดเร็วไปอย่างรวดเร็วไปอย่างรวดเร็ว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  พี่ ไปเอาดิ สวย พ่อมึงตุย
ไป เกมนี้เราต้องสมานฉันท์เดี๋ยวลืม
ได้ กดแล้วกดแล้ว
ไป
มาดิ ช่องมันก็มีตรงกลาง
ไอ้ตก
มึงไม่มา โอ้ย มึงก็เหยียบตรงกลางเนาะ เดี๋ยว พี่วันนี้ก็ไม่ได้ไปแล้วกูว่า
เราต้องไปเรื่อยๆเอิร์ธ
มันต้องรอให้แตกก่อน เอออย่างนั้นอ่ะเอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออ
ปักคุยทิ้งกู
ข้างบนพี่ข้างบน
เอาปงไปพ่อ
เพ ชรข้างโอ๊ยโอ๊ย
กูจะเอาไงเนี่ย
เพชรข้างบนน่ะ
เอามึงตีทำไมเนี่ย
แบวแบว เออนั่นแหละ แล้วไปหาลูกกลมๆก่อนได้แล้วเนี่ยว่ะหาเพชรอีกหาเพชรอีกเพชรยังเพชรหมดยังวะ
ได้แล้ว อยู่ล่างอยู่ล่าง
ไป
ไม่ไปไม่ไปเราต้องทำเวลาเราต้องทำเวลา
ทำเวลาทำเวลาทำเวลาจ้าจ้าจ้า แล้วกลัว
อายุเอิร์ธ
เพชรอยู่ไหน
อยู่ล่างเพชรอยู่ล่าง
ใช่อ่ะแล้วไม่เอาแต่แรกอ่ะ
เออมึงเชื่อกัน
มึงอะมา
ไปไง
โอ๊ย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 หน้ามืดตามัวคล้ายจะเป็นลม
ลองด้วย
ใช่เธอหรือนี่ข้าแดงชิบหายเลย
เอาป่วยอะไรสัตว์ไปนี่
อยู่นี่มันอยู่นี่พี่
เขาบอกแล้วมันอยู่ล่างไม่ฟังกูไม่ฟังไม่ฟังไม่ฟังเอาเดี๋
ไปไงอ่ะ
ยวมันมีที่วาร์ปนี่ที่วาร์ปอยู่ไง
เออ ไปไงอ่ะ พี่ มันอยู่นี่พี่ มันอยู่กับ
ไม่บอกว่าไป
<laughs> มึงมาดิ
เดี๋ยว คนตีนเหรอไอ้สัตว์ฮะ
โอ้ยโดนชามโดนชาม
เอ้ยมันขึ้นไปไงอ่ะ
อ่ะมึงก็ขึ้นได้เมื่อกี้มึงจะลงมาทำไมล่ะเอา
เอา
โจช่วยวันนี้ก็ไม่ได้ขึ้นนะพี่เอ้ย โอเคโดดขึ้นไป
เอายัง เอิร์ธมึงโดดสอนกูหนึ่ง
เออ นั่นละปลาเราผ่านแล้วปลาเรา
นั่นละ
ช่วยด้วยเอาโดด
เอิร์ธแข่งกันเอิร์ธโจ
ปลาเต้าหลินปลาเต้าหลินจบมาจากสำนักลีซิน ไปยังวะ
An extra bundle of gems to the little champion who brings that hat in.
อะไรอ่ะ
ไม่รู้วะ
ใครคอมาใครเดี๋ยว
เฮ้ย
ใครโทรศัพท์มาวะ
ไอเร็ว ไอเพื่อน
พ่อมึงตาย ใครคอมา แป๊บนึงนะมีคนคอมาได้ แป๊บนึงแป๊บกูจะไปยังไงอะพี่
เอิร์ธแม่งช้าว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเอิร์ธไปเก็บหมวกไปเก็บหมวกเลยนะ
อ๋อเหรอจะกลัว โอเคเกิดตรงนี้พอดีไอ้นั่น
เก็บหมวกเก็บ เว้ย
ไม่ได้เก็บ
ไอ้สัตว์เมื่อกี้กูโดดเข้าพอดีไอ้สัตว์
เพชรได้ไม่ครบอ่ะพี่
เอ้าเดี๋ยวได้อีกเพชรหนึ่งอ่ะ
หาไม่เจอ
เอาไม่เจอได้ไงเมื่อกี้เราก็ได้แล้วนี่
มันยังไม่ครบ
ไปเอิร์ธไปคนละที่เอิร์ธไปคนละที่เอาไอ้เหี้ยนั่นกูลงไม่ได้
ลงไม่ได้มันโน่เฮ้ยแม่งน่าเล่นหน่อยพี่ดูดิ
เออว่ะ
พิว
เล่นแม่งนี่เล่น
ไปเถอะไอ้เหี้ย ทำเวลาหน่อย โอ้ยเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยกูติดอันนี้ติดจริงติดจริง
ติดเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเอิร์ธ
ฮะ
อ๋อตามไม่ใช่ไหม
จะทำทาง advance ทำส้นตึกอะไรล่ะ
เอา
แล้วกลัว ทางไหนอะ เดี๋ยว ทางไหนอะ มึง
ขึ้นมาทางนี้มึงเด้งลงข้างล่างอ่ะเด้งลงโอ้โห
เออวะ
ไปแล้ว
ไปเว้ย
เอา
เอาเฮ้ยมันยังไม่ลงกับพี่ข้ามัน
มึงทำเพื่อนกูเหรอ เอิร์ธกูกับตายเพราะมึงนะ
พี่เรายังได้อะไรไม่ครบเลยนะ
เฮ้ยอันนี้คืออะไร
กวักน้ำก่อน
เก้อ
มึงกดทางเดียวกันกับกูดิกดไปทาง อ่อน
มึงเล่นคนเดียวเลยเอิร์ธไปละ
รอกูด้วย โอ๊ยอึ๊บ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 เอ้ยแม่งน่าเล่นว่ะ
เอิร์ธ ไหนครับเอิร์ธ
เอ้ยมึงเห็นบอลไหมน่ะ เฮ้ยมันมาจากไหนวะน่ะ
เอา งอไงอ่ะฮะงอไงเดี๋ยวไป
ไปตีมันตีมันต่อยมันต่อยเว้ยเอ้ยเอามันเลย โอ้ยลื่น
You were this close.
เออ อ๋อไอ้เหี้ยกูลื่น
แล้วตรงนั้นทำไงอ่ะ
ตรงไหน
นั่นน่ะ
กูลื่นอยู่ตอนเนี้ย กูลื่นอีกแล้ว
Come on, this is easy.
ทำไมเอิร์ธชั่วขนาดเนี้ย
มึงเกือบ
เอากูลงไปไงอ่ะ
ลงไม่ได้เหรอ อ้าวไปไง
เอ้าทำไมนี่มันลงไม่ได้อ่ะ
เราต้องโดดจากทางนี้ แต่มันก็ไปไม่ได้มันมีหนามอะ
แน่ใจโดดจากทางนั้น
ไปไงวะ
ไงวะ
อ๋อรู้แล้ว
ลงก่อน
กูรู้แล้ว
ต้องยังไง
ไอ้ยยย อ้ไปไงวะอ๋อต้องลงข้างล่างอ๋อข้างล่างก็ลงได้ลงไปออกไปลงไปลงไปลงข้างล่าง
เฮ้ยกูรู้แล้วทำไง
เดี๋ยวไม่ใช่มึงก็ล่างเกิน
อ๋อลงมาข้างล่างเนาะ
นี่ อ้าวติดว่ะ กูลงไปเอาไง ติดอะ
เฮ้ยกูรู้แล้วทำไม เอิร์ธอย่า
ไข่โฟมอะ
เอา
อะ <laughs> ปักเปี้ย แป๊บนึงนะ
มึงเก็บแม่งไงล่ะ เชี่ย ยากขนาดนี้
เดี๋ยว โอเค ดูขอจบ part นี้เนี่ย โอเคนะครับก็วันนี้มาเล่น
อะไร
BattleBlock Theater เนาะเดี๋ยวจบ part นี้ไปก่อนนะมาต่อสำหรับ part หน้านะครับ
เจอกัน see you again
See you again นะครับ ไปพี่ไป ลงน้ำเลยมึงอะ โอเคครับ บ๊ายบายครับผม
เจ้าเหรอ